โอเคครับทุกคน ต่อกับคลิปที่แล้วนะครับ สัญญาว่าตีบอสเนี่ย ตีบอสแล้วเนี่ย ก็เซิร์ฟเดิมตอนนั้นแหละครับ ถ่ายต่ออีกรอบ โอเค อ่ะ ผมไม่ถ่ายรวมหรอก ขี้เกียจตัดต่อแบบทีเดียว <laughs> ง่ายๆเลย โอเค บอสเนี่ยต้องเล่นแบบระยะนะครับ ต้องห่างๆหน่อย ห้ามใกล้เกินไป ใกล้ไปเดี๋ยวมันก็จะแบบโดน skill มันง่ายแล้วก็แรงนะ บอสอะ skill แรงมากเลยนะทุกคน ยิงตัวเลือดน้อยอย่างผมนี่คือซวย แต่ว่าตัวที่ผมเล่นในแกนดับเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งตรง skill หนามออกมาจากดินน่ะ ที่มันพุ่งมาจะใส่เราครับ มันจะไม่โดนเรานะตอนวิ่งตัวเนี้ย โอ้ย บอส เซิร์ฟนี้ผมว่าตีไม่ได้ มันต้องแบบมีไอ้ริเวทาหลาย ๆ ตัวหน่อย ผมว่า เฮ้ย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 เสกอุบัติได้ละเสกดิดเลย ดีด แป๊ก จัดไป ล่อมันมาให้ได้ก่อน อยู่ห่างอยู่ห่างๆถ้ามันใช้ skill อันนั้นอะ ไอ้โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่มาแล้ว โอเค แล้วผมก็ได้ช่วยเพื่อนอุกกาบาตอะ ตุ้ม ตายหาหมด ไม่นะ bro ไม่ เอ็งโดนลิงอ๋ออ๋อรอดอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งวิ่งวิ่งครับ อยู่ใกล้ อย่าห้ามอยู่ใกล้ ห้ามอยู่ใกล้ ลูกไฟไป ปิว เออ โดน โอ้นี่ครับ เห็นไหม ใช้ skill นี้แหละ อ่ะ เห็นไหม มันไม่โดนเรา แต่ว่าคนอื่นโดน เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลย โอ้ต้องแบบไปไกลๆครับ ผมไม่อยากอยู่ใกล้พวกบอสนะ บอสมันขี้โกง มันใช้ skill นี้วิ่ง โอเค โอเค ผมรอดรอดครับ ไอ้ skill พวกนี้ผมก็โคตรเกลียดเลยพวกหนามเนี่ย พวกโครงกระดูกมันดินเนี่ย โอเคครับ มันจะใช้ไหมเนี่ย อ๋อบอส บอส ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง อู้หูเกือบแล้ว โอ้โห รีเวทานะครับ ตัวแทงอย่างดีครับ ทำไมผมไม่เอารีเวทามาช่วยเพื่อนเนาะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เออโอเค ผมต้องใช้ skill สามอะเฮ้ย ห้ามเข้าใกล้เกินไปเดี๋ยวมันแหกปาก นั่นไงมันแหกแล้ว ผมว่าแล้วไง อ้าว